สุดจะบัญชาการหลวงมีศิลาไปพระองค์เจ้าจงเจริญเด้อพระยาค่ะ
เราพอใจยิ่งนะแล้วแต่เจ้าเลือกอีกอย่างหนึ่งความประสงค์เอาให้ตรงกับใจรองว่ามาบังดูเจ้าหลวงก็มีอยากได้อย่างอีกบ่ล่ะเหรอ
หลวงคำนี้สามารถขอได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยบ่พะยาค่ะ
ด้วยคุณงามความดีของเจ้าแล้วบอกว่าสิเป็นแก้วแหวนทองหรือว่าเจ้าอยากได้อย่างเรานี่เป็นกษัตริย์ตายแล้วยังพอคืนคำเนี่ยนะ
แก้วแหวนเงินทอง หลวงก็มีหากว่าปรารถนาอยากได้ดอกพะยาค่ะ
ปัดแก้มไม่แดงเหมือนแม่แม่พีและดา
มีสิ่งเดียวที่หม่อมฉันอยากได้นั่นก็คือ
จอหนัง
มีสิ่งเดียวที่หม่อมฉันอยากได้นั่นก็คือ กุ้งสอยดาว อีหาสุดๆเว้ย กูที่จะบอกจะเดียวเว้ย หม่อมฉันอยากได้ องค์หญิงมณีแก้วมาเป็นเมียพะยะค่ะ
เสด็จพ่อ วันนี้แก้วบ่ยอมนะเพคะ
นี่นี่นี่ หลวงคำนี้ เจ้าว่าตลอดยังหรือไม่ฮะมานี่แก้วนี่คือลูกสาวหลานเราเจ้าสิมามาขอลูกสาวเราได้จังไดกันฮะ
บ่ได้พะยะค่ะพระองค์ตรัสว่าอยากได้อย่างขอได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
หนึ่งพี่หนึ่ง
มันก็ว่าขึ้นข้าจะพะยะค่ะ
ปาดสิพ่อหลวงคำนี้ เจ้าสร้างกาขอในสิ่งที่เราหวง ฮักปานแตงแพงปานตาพระธิดาเฮาซ้ำ สร้างบ่หูจักฐานะดอยเจ้าของ โตเป็นไผเราเป็นไผ
แดงจริงด้วย
เสด็จพี่น่ะถึงกันเพคะ สิว่าสิตัดหยังออกไปนะเป็นหยังคือว่ากินดีๆก่อนเพคะ
ญาติพี่เองก็บ่เคยคิดว่าหลวงคำนี้สิเฮิมเติมกล้าขอทางลูกสาวเราขนาด
ขอเดชะอายะประคุณเก่าเพคะต่อหน้าต่อตาองค์เหนือหัวหลวงคำมียังแสดงกิริยามารยาทบ่นี้จะรับหลังเพคะองค์เหนือหัว แล้วองค์เหนือหัวจะเอาองค์หญิงมานี่แก้วเป็นลูก บ่เพคะ
อย่านะเพคะเสด็จพ่อ
เอาละ
วันนี้แก้วขอละเพคะ
หลวงคำนี้ หัวยังเลยนี่
เป็นหัวเราะไม่ต้องตีกันเลย โอ้กูเล่นไห้ มึงเปลี่ยนสุดมาเรียนไปนะกูว่าเรียนแล้วมึงมีสาระ
นี่อีจำบทเมไปบ่ได้
มันมันเพิ่งนั่งดูเมื่อกี้นะเนี่ยทั้งสองคนเลยนั่งดูคลิปแล้วก็เล่นเลย
เอาละหลวงคำนี้ เราเองก็เคยได้ยินฝันเลยว่าเจ้านี่สิเถิมเกิดกล้าขอลูกสาวเราถึงขนาด
องค์เหนือหัวสิกายกองค์หญิงมานี่เกี่ยว หากป่านเต่งเพ่งป่านตายกับหลวงคำนี้อยู่บอกไปคะ
ในเมื่อเราตามใจแล้ว เจ้ากล้าขอเราก็กล้ามาเอาไปเอาไป เมื่อทานหัวหลวง ลองดูดวงหลวงคำนี้กับหลานมณีแก้วนี่เบิ่งดูว่าลูกทั้งสองคนนี้สิสมพงษ์กันหรือไม่เพื่อท่าทางของเจ้าลูกลี่ลูกล้นมีอย่างกันนะ